เดซี่ อ้าว ทำไมกลับมาเร็วกันจังล่ะลูกแม่นึกว่าจะมาถึงเย็นๆซะอีก
ลิสขอตัวก่อนนะคะคุณแม่
โอ๊ย
รังแกอะไรหนูลิซ่าเขาอีก
เปล่านะครับแม่ ลูกสะใภ้แม่แหละครับ เป็นคนรังแกผม
จริงเหรอ รังแกยังไงอ่ะไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
ก็ ผมไม่เล่าดีกว่า
หืม จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมตาโดนก็ได้เดี๋ยวแม่จัดให้